สวัสดีครับ วันนี้ร้านมณีแทรกเตอร์นะครับ จะมารีวิวรถไถ สามสองศูนย์แปด SP นะครับ ตัวนี้ปีห้าเก้านะครับผม สภาพสวยๆเดิมๆครับ ฝากระโปรงมีรอยถลอกหน่อยครับ เปลี่ยนได้ครับ เครื่องเกียร์ไม่เคยแกะนะครับ ใหม่ๆ สี marker ยังอยู่นะครับ ดูยางหลังโอตานิยังใช้ได้อยู่นะครับ ด้านหลังครับ ไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับ สี marker ยังอยู่ครับ สวย ล้อหลังครับ ข้างเครื่องด้านนี้ครับ ไม่เคยรื้อนะครับ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องยนต์ครับ ข้างในนี่เหมือนใหม่เลยนะครับ ดูฝั่งโน้น อ่า สี marker ยังอยู่ครับ ทุกจุดเลยครับ ด้านนี้ครับ นี่แป๊บเดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่มีสนิม เดี๋ยวมาฟังเสียงครับ รถคันนี้หกร้อยชั่วโมงแท้นะครับผม คันนี้ก็เป็นรถตัดหญ้าครับ เครื่องเกียร์นี่สุดยอดมากเลยครับ